สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกๆท่านนะครับ FC ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันช้างไทยนะครับ วันที่ 13 เดือนมีนาคมของทุกๆปีครับ FC วันช้างนะครับ ก็ขออนุญาตนำช้างนะครับเหรียญช้าง 1 บาทรัชกาลที่ 6 นะครับ ช้างไอยราพต3เศียรแบบนี้นะครับ มาให้ FC ได้ดูได้ชมกันนะครับ FC ครับ ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปเหมือนเดิมเช่นเคยกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับฟังข่าวสารและความเคลื่อนไหวจากช่องบรบือรักเหรียญด้วยนะครับ ครับ FC ครับก็สำหรับ FC ที่เข้ามานะครับเป็นผู้ติดตามใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะนำเอาเหรียญช้างชนิดราคา 1 บาทนะครับมาให้ FC ได้ดูได้ชมกัน และก็บอกว่านะครับแต่ละปีพศนั้นนะครับเล่นหากันนะครับอย่างไรแบบไหน FC ครับเริ่มจากช้างนะครับปีแรกของรัชกาลที่6นะครับก็คือช้าง3เศียรนะครับไอยราพตรัชกาลที่6นะครับปี 2456 นะครับ FC นี่คือช้างปีแรกนะครับของรัชกาลที่ 6 ครับผมชนิด 1 บาทครับผมครับช้าง3เศียรนะครับชนิด 1 บาทนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2456 ไปจนถึงปี 2461 นะครับซึ่งเป็นปีสุดท้ายนะครับ FC ก็นะครับหลังจากปี 2461 นะครับถัดไปก็จะไม่มีชนิดราคา 1 บาทให้เห็นแล้วนะครับก็จะมีชนิดราคานะครับ2สลึงนะครับและก็ 1 สลึงนั่นเอง FC ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะขอกล่าวถึงเหรียญช้าง3เศียรชนิดราคา 1 บาทก่อนนะครับ FC ครับผมนะครับหากนะครับพูดกล่าวถึงช้าง2สลึงและ 1 สลึงด้วยนะครับเวลาในคลิปอาจจะยาวจนเกินไปนะครับ FC ครับผมก็ขอนะครับพูดถึงเฉพาะช้าง 1 บาทก่อน FC ครับนี่คือเหรียญช้างปีแรกของรัชกาลที่ 6 ครับช้างนะครับปี 2456 นี้นะครับจะมีลักษณะของบล็อกนะครับเหมือนกับช้างนะครับ3เศียรรัชกาลที่5รศ127ครับ FC นะครับก็คือวงการเรียกบล็อกตื้นครับ FC บล็อกตื้นนะครับหากดูรูปลักษณ์ของช้างในเหรียญนะครับจะมีนะครับมิตินะครับแค่2มิติเท่านั้น FC เห็นไหมครับนี่คือนะครับด้านหน้าครับผมด้านหน้านะครับซ้ายนะครับของเหรียญก็จะเขียนคำว่ามหาวชิราวุธด้านขวาก็จะเป็นสยามินครับผมนะครับซ้ายก็จะบอกว่าสยามรัฐนะครับ1นะครับขวาก็จะเป็นพศ2456ชนิด1 บาทครับผมนะครับนี่ครับผมช้างนะครับปี 2456 นะครับเป็นช้างตัวติดลำดับที่3นะครับก็มีกระบวนการผลิตนะครับก็อยู่ในนะครับระดับที่นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับหลักล้านเหรียญครับ FC ครับผมถัดมาครับช้างปีที่2นะครับก็คือช้างปี 2457 ครับ FC นี่ครับ ช้างปีนี้นะครับมีกระบวนการผลิตทั้งสิ้นนะครับ 490,000 เหรียญครับ FC และเป็นนะครับช้างที่ผลิตน้อยที่สุดนะครับก็ว่าได้ในบล็อกชนิดราคา 1 บาทครับผมนี่นะครับ ช้างแบบนี้นะครับมีการเล่นหากันเป็นลำดับที่2นะครับเรียกว่าตัวติดลำดับที่2นะครับของวงการนะครับ คนที่เล่นช้างจะรู้ดีนะครับว่าปี 2457 นี้นะครับเป็นนะครับปีที่นักสะสมนิยมกันนะครับ FC นะครับ นับว่าเป็นช้างที่มีความสวยงาม ปีนี้นะครับจะเป็นบล็อกนะครับใหม่แล้วนะครับ ปีที่ผ่านมาก็คือปี 2456 จะเป็นบล็อกตื้นนะครับ ปี 2457 นี้นะครับถ้าดูรูปลักษณ์ของช้างนะครับจะต่างไปจะเปลี่ยนไปนะครับผมก็คือนะครับมีมิติมากขึ้นนะครับเรียกว่าประมาณมี 3 มิติครับผมนะครับจาก 2 มิติมา 3 มิตินะครับช้างจะมีนะครับเหมือนมี ลวดลายนะครับมีความคมนะครับของลายเส้นนะครับ FC นี่นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ FC นี่นะครับผมนี่นะครับ เหรียญช้างนะครับจะน้ำหนักเท่าๆกันคืออยู่ประมาณ 15 กรัมครับ FC เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ประมาณ3เซนติเมตรครับผมถัดมานะครับปีนะครับ2458ครับ FC 2458เนาะ นะครับผมนี่นะครับ ช้างปีนี้นะครับก็เป็นช้างอีกปีหนึ่งนะครับที่ผลิตจากปีถัดมานะครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญที่สวยมีความคมชัดนะครับมีผิวครับ FC มีผิวนะครับสวยงามนะครับ นี่นะครับ ถัดมาช้างปี 2459 ครับผม FC 2459 นี้จะมีการผลิตนะครับ เท่าๆกันนะครับกับปี 2458 นะครับ แต่ว่า 2458 จะผลิตนะครับน้อยกว่านะครับ ปี 2459 นี้นะครับจะมีนะครับ สิ่งที่นักสะสมเขานิยมเรียกกันก็คือบล็อกนะครับบล็อกจันเสี้ยวนะครับบล็อกจันเสี้ยวก็จะมีเสี้ยวซ้ายนะครับและก็เสี้ยวขวานะครับแล้วก็มีบล็อกจันไขว้ครับผม FFC นะครับบล็อกจันกลมนะครับก็จะเป็นการเรียกชื่อของบล็อกนะครับ นี่นะครับช้างลวดลายสวยงามครับผมด้านหน้าก็คมนะครับผม ถัดจากปีนี้ก็คือปี 2460 ครับ FC นะครับเนี่ย2460 นะครับเป็นปีนะครับ ใกล้จะสุดท้ายแล้วครับ FC นี่นะครับปี 2460 ผลิตเยอะที่สุดครับปีนี้ครับผมนะครับ ปีนี้นะครับก็มีความสวยงามนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยครับ FC นี่นะครับ ช้างนะครับมีรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ เหรียญเก่าเงินโบราณนะครับก็ว่ากันว่าถ้าใครพกติดตัวไว้นะครับจะโชคดีนั่นเองครับ FC เนาะนะครับปีสุดท้ายก็คือช้าง3เศียรปี 2461 ครับ FC ปีนี้นะครับจะมีกระบวนการผลิตนะครับตามคู่มืออยู่ที่ 3,800,000 เหรียญแต่ว่ากันว่านะครับผลิตจริงนะครับไม่ทราบนะครับก็คือช่วงนั้นนะครับอยู่ในระหว่างช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะครับช่วงนั้นมีการนำแร่เงินนะครับไปผลิตเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ใช้ในการสู้รบกับนะครับ เกี่ยวกับสงครามนี่นะครับ FC ก็เลยมีการนะครับนำแร่เงินนะครับไปหลอมนะครับไปหลอมใหม่ ดังนั้นนะครับเหรียญช้างปี 2461 นะครับจึงเป็นปีที่นะครับนักสะสมนิยม และเป็นปีที่นักสะสมนะครับให้เป็นปีที่หายากที่สุดนั่นเองครับผมใครมีช้างนะครับปี 2461 นะครับ 2457 และ 2456 นะครับก็สามารถแอดไลน์แล้วก็ติดต่อมาขายให้กับช่องบรบือรักเหรียญได้ ส่วนช้างปีอื่นนอกจากนี้ก็คือปี 2458 2459 และ 2460 นะครับก็ราคาจะอยู่กันราวๆนะครับ300 ถึง 550 บาทนะครับ FC ครับผมก็เป็นข้อมูลนะครับจากช่องบรบือรักเหรียญนะครับถ้าใครนะครับอยากจะนะครับ <coughs> ติดต่อนะครับเพื่อมาขอซื้อเหรียญหรือว่ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถแอดไลน์แล้วผมจะขึ้น QR code ให้นะครับบนคลิปนี้ FC ก็สแกนนะครับ QR code แล้วก็เข้ามาสอบถามนะครับเรื่องราวที่อยากจะนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เป็นวันช้างไทยนะครับวันที่ 13 มีนาคมของทุกปีนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ